Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วันที่
Today is 14th October
14 เดือนตุลาคมปี
2022 and we shall listen to the essence for today's
2022 เราจะฟัง สาระของเมรีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children,
ลูกนั้นได้ให้
you give this study a lot of value.
คุณค่าอย่างมากมายกับ การศึกษานี้
If you are ill,
ถ้า ลูกนั้นป่วยหรือแม้ใกล้ที่จะ
or even about to die,
ตายลูกก็ยังจะต้องนั่งอยู่ในชั้นเรียน
you must still sit in
ได้กล่าวว่าลูกควรจะออก
It is said
จากร่างของลูกไปด้วยน้ำทิพย์
leave your body
แห่งความรู้
nectar of knowledge on your
อยู่บนริมฝีปากของลูก คำถามของ
The question for today's Murli,
เมรีในวันนี้ เมื่อไหร่และอย่างไรที่ลูกๆนั้นมาเป็นเครื่องมือที่จะหันคนอื่นออกไปจากพ่อ
when and how will you an instrument in turning others away from the Father?
เมื่อไหร่ และก็อย่างไร
When and how will you
ที่ลูกๆมาเป็นเครื่องมือที่จะหันคนอื่นออกไปจากพ่อ
an instrument in turning others away from the Father?
คำตอบเมื่อผู้ที่
Answer. When those who side with brothers and sisters
บึ้งตึง อยู่กับพี่น้อง ชายพี่น้องหญิงหยุดศึกษาเล่าเรียนแล้วมา
stop studying
เป็นผู้ที่
and become
ประนามกูรู
those who deface the Guru,
คนอื่นๆหลายๆคนผู้ที่เห็นพวกเขาก็ยัง
then others who see them
จะหันออกไปจากพ่อด้วย
also turn away from the
วันนี้พวกเขาอาจจะศึกษาเล่าเรียนอย่างดีแต่พรุ่งนี้พวกเขาหยุดศึกษาเล่าเรียน
Today, they may be studying, but tomorrow they stop studying and they will
และเพราะฉะนั้นพวกเขา ไม่สามารถบอกคนอื่นให้ศึกษาได้
not tell others to study. Such children deprive themselves
ลูกเช่นนั้น ตัดสิทธิ์ตัวเขา เอง
from high status.
จากสถานะที่สูงสูงลูกเช่นนั้นจะตัดสิทธิ์ตัวเขา
Such children deprive themselves
เองออกจากสถานะที่สูง
from high status because everyone is watching Baba's children, and accordingly they will also.
เราจะต้องอยู่อย่างระมัดระวังนะที่จะเห็นค่าของความ
Essence for power in today's Murli.
รู้สาระของ
First point,
คุณธรรมในวันนี้
while looking after your household,
ในขณะที่มองดูที่
you still definitely
บ้านเรือนของลูก ลูกยังจะ
time
ต้อง
to do spiritual service.
ทำเวลาในการที่จะทำงานรับใช้อย่างแน่นอน
Consider yourself to be responsible
ให้พิจารณาตัวลูกเองเป็นผู้รับผิดชอบในการเพิ่มงานรับ
for increasing service.
ใช้
Don't do any mess.
อย่าได้ทำความวุ่นวายใดๆ จุดที่สองผู้
Second point,
เดียวผู้ที่กำลังสอน
the one who is teaching you is the Supreme Teacher himself.
ลูกอยู่ คือ ครูสูงสุดด้วยตัวของท่านเองเพราะฉะนั้นแน่นอนลูกก็จะต้องเห็นค่าต่อการศึกษานี้อย่างมากมาย
Therefore, you definitely value this study great Under no circumstances should you miss this
ไม่ ควรที่ลูกนั้นจะ ขาดเมรีหรือการศึกษานี้ภายใต้สถานการณ์ใด
Baapdada's blessing for his children today is,
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้
may you become free from obstacles
ขอให้ลูกเป็นอิสระจาก อุปสรรคและตั้ง
and set your mind and intellect
จิตใจและสติปัญญาของลูกอยู่บน
on the seat of experience
ที่นั่งของประสบการณ์
by practicing concentration.
โดยการฝึกฝนการเพ่งรวมและความมั่นคง ซ้ำขอให้ลูก
I repeat,
นั้นจงเป็นอิสระจากอุปสรรค
may you become free from obstacles
แล้วตั้งจิตใจและ
and set your mind and intellect on the seat of experience
สติปัญญาของ ลูกบนที่นั่ง ของประสบการณ์ โดยการฝึกฝนการเพ่งรวมและมั่นคง
by practicing concentration and stability. The power of concentration
พลังของการเพ่งรวมจะทำให้ลูกเป็นอิสระจากอุปสรรคได้อย่างง่ายดาย
easily frees you from It liberates Frees us
พลังของ
obstacles.
เพ่งรวมจะทำให้ลูกเป็นอิสระ
This,
จากอุปสรรคสำหรับสิ่งนี้แล้วให้ตั้งจิตใจและสติปัญญาของลูกอยู่บน
set your mind and intellect on the seat of understanding.
ที่นั่งของประสบการณ์
The power of concentration
พลังของการเพ่งรวมจะ
automatically enables you
ทำให้ลูกนั้นมีประสบการณ์กับการเป็นของ
to experience
พ่อผู้เดียว
belonging to one Father
ไม่มีใครอื่นใดได้โดยอัตโนมัติ
and no other. By doing this,
โดยการทำเช่นนี้
your state will easily become constant
สภาพหรือ state ของลูกก็จะ มาเป็น
and stable. You will
อยู่อย่างสม่ำเสมอและมั่นคงได้อย่างง่ายดายลูกต่อมาก็จะมีทัศนคติของการให้ประโยชน์ต่อทุกๆคนได้
then have an attitude of benevolence. You will then have an attitude of benevolence
ด้วยการฝึกฝนการเพ่งรวมนี้ลูก
towards
ก็จะมีสายตาของการเป็น
With the practice of concentration,
พี่น้อง
you will have a vision of brotherhood.
เดียวกัน ดวงวิญญาณเช่นนั้น
Such a soul can never have
ไม่สามารถ มีสันสกาที่อ่อนแอหรือขุ่นมัวอยู่กับดวงญาณใดๆ
weak sanskars or get upset with any soul,
วัตถุธาตุ
matter,
หรือรูปแบบที่สูงสักของมายาใดๆได้
or Such a soul can never have weak sanskars
ดวงญาณ เช่นนั้น จะไม่สามารถมีสันสกาที่อ่อนแอ
or get upset
หรือขุ่นมัวอยู่กับดวงญาณ
with any soul, matter, or right
วัตถุธาตุหรือรูปแบบที่สูงสักใดๆของมายาได้
Today's slogan is,
คติพจน์
the practice of merging and expansion into its essence in a second
ในวัน นี้ให้ ฝึกฝนในการที่ หลอมการขยายความ เข้าไปสู่สาระของมันให้ได้ในวินาที
will enable you to receive the final
แล้วลูกนั้นจะได้รับ
I repeat, the practice of merging and expansion
ประกาศนียบัตรสุดท้าย ให้ฝึกฝนการหลอมการขยายความ
into its essence in a second
เข้าไปสู่สาระของมันในวินาที
will enable you
แล้วก็จะ ทำให้ลูกนั้นได้รับประกาศนียบัตรสุดท้ายได้
to receive
อัจฉะโอมชานติ
Acha, Om.